สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ลีกเอิงฝรั่งเศส โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างตูลูสคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามปาร์คเดง ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านฟอรองบัตตา และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอร์ด AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอร์ดของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอร์ดของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440GNGCA หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ1ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงจะไม่มีมาคินยอส ปราการหลังกัปตันทีมที่โดนแบนเพรสเนล คิมเพมเบ้ และลูก้า แอนองเดส ปราการหลังและกอนซาโล รามอส กองหน้าที่เจ็บด้านวิลเลียน ปาโช ปราการหลังที่ออกไปเล่นให้เอกวาดอร์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก และกลับเข้าแคมป์ช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมนัดนี้ ต้องรอทดสอบความฟิตตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านัดนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของมาโกเซนซิโอจัดการ 3 ประสานกองหน้าน่าจะเป็นเดซิเรดูเอ อเซนซิโอและแบรดลีย์บาโคล่าขณะที่นักเตะอย่างอุสมันเดมเบเล่และลีคังอินที่ยิงอองเช่2ประตูในลีกเอิงนัดล่าสุดน่าจะได้พักไว้เจอบาเยิร์นในศึกแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์หน้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนตูลูสกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 10 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 3 ประตู วันนี้ตูลูสจะไม่มีรัสมุสนิโคไลเซนเตอร์แบ็กที่เจ็บขณะที่มาร์คแม็กเคนซี่และกาเบรียลโซโซ2กองหลังที่ออกไปเล่นให้ทีมชาติของตัวเองนัดนี้ต้องรอทดสอบความฟิตหลังจากที่กลับมาเข้าแคมป์ช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมการจัดทัพวันนี้น่าจะใช้ชุดเดิมที่ล่าสุดทำผลงานบุกชนะร้านอย่างสวยงาม2-0ส่วน3ประสานกองหน้าน่าจะเป็นซากาเรียอาบูคาน โจชูคิงและยานกอโบโอ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยมาเบรซาโฟนอฟ อาชราฟฮาคิมี ลูคัสเบรันโด มิลานสกริเนีย โยรัมซาเก เจ้าเนเวส เซนนี่มายูลู ฟาเบียนรุย เดซิเรอู มาโกเซนซิโอ แบรดลีย์บาโคลา ตูลูสจะมาในระบบ 5-2-3 นำทีม โดยกิโยเรส วาเรนคามานซี ชิบริลซิดิเบ ชาลีเครสเวล อูมุตอักดัก อารอนดอนนุม จูนิคัสเซเรส แวงซองซีโร่ ซาการีอาบูคาน โจชัวคิง ยานกอโบโอ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านปารีแซงแชร์แมง ชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 5 ประตู เปแอสเชนัดล่าสุดในลีกเอิงบุกไปชนะองเช่มา 4-2 ซึ่งพวกเขานำห่าง 4-0 ตั้งแต่ครึ่งแรก จากการยิงของแบรดลีย์บาโคล่าและลีคังอินจบเกม เปแอสเชสร้างโอกาสได้เพียบทว่าครึ่งหลังกาดตกมาเสีย 2 ประตูให้องเช่ช่วงทดเจ็บทั้ง 2 ประตูฝั่งตูลูสนัดล่าสุดบุกไปชนะแรนที่ไม่มีสภาพมา 2-0 ในลีกเอิง ซึ่ง 4 เกมแล้วที่ไม่แพ้และ 3 เกมแล้วที่ไม่เสียประตูนัดนี้ไปเยือน เปแอสเช เป็นศึกหนักเป็นเกมที่ตูลูสจะมาสู้แบบไม่มีอะไรจะเสียอย่างไรก็ตามเกมรุก เปแอสเช เล่นได้มีสีสันมีนักเตะอย่างบาโคล่า ที่กำลังฮอตเป็นตัวสร้างความแตกต่างได้น่าจะเป็นตัวช่วยให้เจ้าถิ่นชนะได้อีก เปอร์เซ็นต์ที่ปารีแซงแชร์แมงจะชนะอยู่ที่ 70% เปอร์เซ็นต์ที่ตูลูสจะชนะอยู่ที่ 15% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าปารีแซงแชร์แมงเปิดบ้านชนะตูลูสไปด้วยประตู 2-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ